พี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ ผมเรืองไกร ลีกิจวัฒนะก็มาด้วยตัวเองนะครับมายื่น คำร้องต่อกกต.ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ร้องมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่วันนี้ได้เอกสารแล้ว ค่อนข้างจะครบถ้วน นะครับที่จะมายื่นคำร้อง ต่อ คุณสมบัตินะของนายกรัฐมนตรี ท่านใหม่ นะครับคือคุณแพทองธาร นะครับ ความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีตั้งแต่วันที่ มี ประกาศพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง นะครับแล้วก็ ยังไม่ได้ ปฏิบัติหน้าที่ยังไม่ได้ตั้งคณะรัฐมนตรียังไม่ได้แถลงนโยบายก็ตามแต่ว่า ลักษณะ คุณสมบัติ ต่างๆเนี่ยก็ควรจะ เริ่มมีการตรวจสอบได้ ก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่น่าจะถูกตรวจสอบ คือว่าเร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็ว่าได้นะครับ เหตุผลนะครับมี ข้อเท็จจริงและก็ข้อกฎหมายที่จะนำเรียน ทางสื่อมวลชนให้ทราบนะครับ วันนี้ผมได้เรียนให้ทราบว่ามีสองกรณี กรณีที่หนึ่ง นะครับก็มี การ ลงข่าวกันมาแล้วก็ มีการสอบถามตรงไป ยังนายกรัฐมนตรีแต่ท่านยังไม่ได้ตอบ ก็ไม่เป็นไรฮะวันนี้ก็ขอให้กกต.ทีนี้สาระ ที่หลายคนอ่าน นะครับแล้วก็เอาไป แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอาจจะ คลาดเคลื่อน ไปบ้างนะครับในกรณีที่ผมร้อง นายกรัฐมนตรีกรณีเป็นกรรมการบริษัทนะฮะ ไม่ใช่ร้องในฐานะผู้ถือหุ้นนะครับอันนั้นไว้ทีหลัง ข้อกฎหมายนี้ผมรู้ดี นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไปอธิบายคำร้องผมว่าผมร้องเรื่อง นายกรัฐมนตรีถือหุ้น 20 บริษัท 21 บริษัทเนี่ย ยังไม่ถึงเวลาครับ วันนี้ร้องในฐานะเป็น กรรมการบริษัทนะครับตรวจแล้ว 21 บริษัท มีบริษัทหนึ่งเนี่ยไม่ปรากฏชื่อ นะครับ ก็เหลือ 20 บริษัท ใน 20 บริษัท ผมจะสรุปให้เห็นง่ายๆนะครับก็คือว่า นายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยท่านยื่น หนังสือลาออกจากการเป็นกรรมการเนี่ยวันที่ 15 นะครับให้มีผลวันที่ 15 สิงหานะฮะแล้วก็บริษัท ได้รับวันที่15ตรงนี้มาจากไหน นะครับผมจะอธิบายให้ฟัง กฎหมายแพ่งฮะกฎหมายแพ่งมาตรา 1153/1 แก้ไขเมื่อปี 49 โดยท่านทักษิณชินวัตร นะครับ มาตรา 1153/1 เนี่ยมีการแก้ไข เรื่องการลาออกจากกรรมการ บริษัทนะฮะว่า กรรมการจะลาออกให้ยื่นหนังสือ ไปที่บริษัท นะครับแล้วก็มี เงื่อนไขต่อมาก็คือว่าหรือ จะยื่นต่อนายทะเบียนก็ได้ นะครับ บทบัญญัติตรงนี้เนี่ยมันเป็นบทบัญญัติที่ เหมือนกับบังคับว่า ถ้าจะลาออก นายกรัฐมนตรีเนี่ยหรือรัฐมนตรีเนี่ยนะครับลาออกจากกรรมการใน 20 บริษัทต้องยื่น ที่บริษัทนะครับ เพราะนั้นการไปจดทะเบียนเนี่ยก็อยู่ในอีกมาตราหนึ่งนะครับ บอกว่า ถ้า มีกรรมการลาออกแล้ว กรรมการบริษัทที่เหลือเนี่ยมีเวลาไปจดแจ้ง อีก 14 วัน เพราะฉะนั้นหนังสือเอกสารที่ผมคัดมาทั้งหมด 20 บริษัทประมาณ บริษัทละ 5 หน้าก็100 แผ่นที่ไปยื่นกกต.เนี่ยนะฮะ มันจึงมีข้อสังเกต ที่ว่า คุณแพทองธารเนี่ย ไปยื่นที่บริษัทซึ่งอยู่ที่ 4 จังหวัด นะครับ 14 ใน 20 บริษัทเนี่ย 14 บริษัทแรกอยู่ที่ กรุงเทพ ผมเรียงคำขอให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบไปแล้ว อีก2บริษัทอยู่ที่ปทุมซึ่งใน2บริษัทนี้มีสนามกอล์ฟอันพายอยู่ด้วย1บริษัทอันนั้นเดี๋ยวว่ากันทีหลัง มีบริษัทหนึ่งก็อยู่ที่น่าจะเป็นที่เขาใหญ่ ครับก็ขึ้นอยู่กับจังหวัดนครราชสีมา อีก3บริษัทอยู่ลำพูน ตรงนี้เป็นข้อสังเกตตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 1153/1 เนี่ยว่า คุณแพทองธารวันที่ 15 เนี่ยไปยื่นหนังสือด้วยตัวเอง ได้อย่างไร ใน 4 จังหวัด นะครับท่านมอบอำนาจไปหรือเปล่าเพราะวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่สสเพื่อไทย ประชุมแล้วเสนอชื่อจากชื่อท่านชัยเกษมมาเป็น คุณแพทองธารในฐานะบัญชีรายชื่อนะฮะแล้วเย็นเนี่ยก็แถลงข่าว แล้ววันที่ 16 สภาก็มีการโหวต เลือกนายกรัฐมนตรี นะฮะตรงนี้ก็ต้องถามว่า ท่าน ยื่น ทั้งหมด 4 จังหวัดเนี่ย ในเวลาเดียวกันเนี่ยนี่คือข้อสังเกต แล้วก็กฎหมาย มาตรา 1153/1 ไม่ได้เขียนเป็นอย่างอื่นเลย นะครับผมถึงถามตรงไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีว่า ท่านโชว์เอกสารได้หรือไม่ ท่านก็บอกไม่ใช่เรื่องนะรองนายกรัฐมนตรีบางท่านรักษาการก็บอกเป็นเรื่องจุกจิกไม่ใช่นะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจุกจิกนะครับเป็นเรื่องที่ท่านทักษิณเนี่ยเป็นคนแก้กฎหมายเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ ไปจดผมจึงถามว่า ทำไมบริษัท ถึงมอบอำนาจวันที่ 15 มีการประชุมคณะกรรมการหรือไม่ แล้วทำไมมอบอำนาจวันที่ 15 ถึงไปจด วันที่ 19 ทั้งที่วันที่ 16 เป็นวันศุกร์ วันที่ 15 คือวัน พฤหัสเดือนสิงหาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นเงื่อนเวลาวันเวลาเนี่ยที่เป็นข้อสังเกตทั้งสิ้น กกต.ก็ควรจะตรวจตรงนี้ให้มันชัด นะครับ มันจะคล้ายๆกับกรณีที่ มีการถือหุ้นสื่อ นะครับของกรณีโอน หุ้นสื่อนะครับแล้วศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า โอนย้อนหลังหรือเปล่า ถ้าจำกันได้นะของวีระมีเดียของคุณธนาธร อันนี้ก็ลักษณะเดียวกัน นะ นี่เรื่อง แรกนะครับที่อยากอธิบายข้อกฎหมายแล้วก็ขอให้ พวกที่ ยังไม่เข้าใจ นะว่าทำไมผมยื่น นะในประเด็นนี้ผมจะให้ดู คร่าวๆนะครับ ในนี้เนี่ย มีอยู่3มาตรา 1153/1 1157 และก็ 1162 นะครับจะได้เข้าใจว่า ทำไมถึงต้องตรวจสอบ กรณีนี้ นะ ก็ขอให้ต้องหลายๆท่านไปอ่าน3มาตรานี้ก็คงน่าจะเพียงพอ ให้กกต.ดำเนินการต่อไป สำหรับประเด็นที่สอง เนี่ยเป็นเรื่องจริยธรรมที่ร้องมานะครับว่าตัว นายก แพทองธารเนี่ย ท่าน ปล่อยให้ คุณพ่อคือท่านทักษิณเนี่ย มาครอบครอง ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะท่านให้สัมภาษณ์แล้วท่านก็บอกใครอยากร้องก็ร้องร้องให้ดัง มันไม่เกี่ยวว่าร้องดังร้องค่อยมันร้องว่ามีสาระควรแก่การร้องหรือไม่ อันประเด็นนี้เนี่ยผมร้องว่า ท่าน นายกแพทองธารเนี่ย ยินยอมให้พ่อเนี่ยเข้ามาครอบครอง มันไม่ใช่เรื่องการเป็นพ่อลูกนะฮะมันเป็นเรื่องตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนของผมด้วย ท่านบริหารราชการแผ่นดินท่านจะเอาตำแหน่งเนี้ย นะยินยอมให้อันนี้ผมว่าทำไม่ได้ เหตุผล เพราะผมอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา นะฮะความแพ่งคดีจริยธรรมของรัฐมนตรีช่วยกนกวรรณ กับของสสปารีณา นะครับ ซึ่งของรัฐมนตรี ช่วยกนกวรรณเนี่ยที่ผมคัดมาในคำร้องส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องจริยธรรมข้อ8นะครับการขัดกันแห่งผลประโยชน์บอกให้คนอื่นเนี่ยยินยอมรับหรือไม่รับ นะครับไม่ใช่เรื่องครอบงำที่จะไปร้องยุบพรรค ผมยังไม่ร้องยุบพรรคเพราะผมยังอ่านคำวินิจฉัยฉบับเต็มจากเว็บศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ ผมจึงยังไม่ทำ นะครับแต่อันนี้มันมีเหตุควรแก่การทำแล้ว นะครับ ส่วนเรื่องหุ้นท่านจะไปโอนไปฝากเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมตรวจอีกทีรวมทั้งครม.ใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือ2ประเด็นหลักๆที่มายื่นร้องวันนี้แล้วก็จะตอบคำถามถ้ายังมีข้อสงสัย นะครับเพราะหลายคนเนี่ยไป เข้าใจคลาดเคลื่อนผมไม่อยากจะใช้คำว่าบิดเบือนคำร้องของผมนะฮะ ผมใช้ภาษาให้มันนุ่มนวลหน่อยว่าคลาดเคลื่อนก็แล้วกันนะครับ พวกที่ชอบอธิบายเนี่ยจะได้เข้าใจนะครับ ก็คงมี2ประเด็นนะครับที่สรุปให้ พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมฮะทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
ในส่วนของ กรณีแรกอะค่ะคุณเรืองไกรอยากให้อธิบายข้อกฎหมายในส่วนนี้แน่นอนนะคะว่า ในวันมันต้องมีระยะเวลากำหนดในการที่จะยื่นให้ทางคณะกรรมการเนี่ยก่อนหลังหรืออะไรยังไงมีผลไหมคะ
ขอบคุณครับ คือถ้าผู้ลาออกเนี่ยนะ หมายถึง ท่านนายกแพทองธารเนี่ยนะ ท่านลาออกจากกรรมการก็ต้องลาออกก่อน วันที่โปรดเกล้าแต่งตั้ง นะประกาศในโรงราชกิจจาวันที่18นะครับราชโองการตรงที่ ลงพระปรมาภิไธยเนี่ยให้ไว้ณวันที่16นะฮะ ผมจึงใช้วันที่16ดังนั้นเนี่ยวันที่15จึงเป็นวันที่ยื่นลาออกทำเอกสาร ว่ามีการลาออก การลาออกนี้เมื่อ ดูจากคำจดทะเบียนแล้วไม่อ่านข้อกฎหมาย 153/1 ก็อาจจะ ยังไม่เข้าใจ นะครับวันที่15 สิงหาคมที่ท่านลาออกกฎหมายบอกว่าต้องไปยื่นที่บริษัท ผมถามว่าท่านไปยื่นได้ยังไง4จังหวัด20แห่งเนี่ย แล้วมอบหมายใครไปยื่น ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่ท่านไปจดเนี่ยกรรมการบริษัทเนี่ยที่รีบมอบวันที่15เนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะมีเวลา14วัน คนที่มอบตรงนั้นน่ะควรจะเป็น ท่านนายกแพทองธาร วันที่15หรือคุณแพทองธารว่าโปรดเกล้าวันที่16นะครับตรงนี้ที่ผมถึงเอาตัวบทมาอธิบายให้ฟัง ว่ามันพลาดกันอยู่หน่อยหนึ่ง บริษัทเนี่ยควรจะไปจดจะไปตีตาศาลจะไปประชุมกรรมการบริษัทว่าเอ้า นะบริษัทอันทายวันนี้กรรมการท่านหนึ่งลาออกก็เรียกประชุมกรรมการที่เหลือ นะแจ้งให้ทราบว่ามีกรรมการท่านหนึ่งลาออกลาออกเสร็จทำไงต้องไปจดภายใน14วันต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่บริษัทนั้นสำนักงานแห่งใหญ่ตั้งอยู่ นะครับอันเนี้ยมันถึงแยกเป็น4จังหวัดไง เพราะสำนักงานแห่งใหญ่เนี่ยมันแยกกันอยู่ นะครับนั้นมันก็ยิงขาดว่า คุณแพทองธารเนี่ยวันนั้นเนี่ยลาออกแล้วที่บริษัท ได้ยื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าวันเดียวกันหรือไม่ ซึ่งถ้าทำเอกสารตั้งข้อสังเกตว่าตั้งย้อนหลังมันยื่นไม่ได้ไง นะฮะมันเพราะนั้นบริษัท ที่เป็นของครอบครัวไม่ใช่บริษัทมหาชนเนี่ยผมถามเลขที่รับเนี่ย ลงยังไงยื่นยังไงแล้วเหตุใดท่านไม่แจ้ง กรมพัฒนาธุรกิจการค้าด้วยตัวท่านเอง เพราะ มันแทบจะเป็นตัวพิสูจน์ว่าท่าน ยื่นออกจริงหรือไม่หรือ เอกสารที่บริษัทท่านกรรมการก็พี่สาวท่านใช่ไหม มันถึงเป็นข้อสังเกตตรงนี้ครับที่ควรจะต้องหาข้อเท็จจริงให้เป็นที่ยุติแล้วถ้าท่านพิสูจน์ได้ สำหรับกรณีนี้คำร้องนี้ของผมก็ตกไป ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าที่ตรวจสอบนะเพราะมันมีเหตุ อย่างนี้จริงๆนะครับ
แสดงว่าคุณเรืองไกรมองว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของการที่ลาออกวันที่15เนี่ยอาจจะเป็นการกระทำนิติกรรมอำพรางซึ่งอาจจะผิดต่อตามกฎหมายที่มีการกำหนดเอาไว้
คำว่านิติกรรมอำพรางเนี่ยคำเต็มๆมันคือ นิติกรรมอำพรางนิติกรรมอันนี้ก็คงไม่ใช่แต่น่าจะเป็นคล้ายๆกรณีที่ศาลไม่เชื่อ การโอนหุ้นของเคสคุณธนาธรในกรณีนี้ครั้งหนึ่ง ว่าท่านก็บอกว่า ใช่โอนหุ้น แต่เช็คไม่ได้ขึ้นเงินจึงเชื่อว่า ขณะนั้นเนี่ยยังไม่ใช่อำพรางน่าจะเป็นการ backdate หรือทำไปใหม่นะครับ คนละส่วนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อสังเกตว่าท่านถึงไม่กล้าตอบไงแล้วท่านก็ตอบไม่ได้ นะคุณแพทองธารท่านก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไหมกี่บริษัทก็ไม่รู้จำไม่ได้ทีมกฎหมายทำไง เพราะเนี่ยทีมกฎหมายเนี่ย นักกฎหมายกับนักบัญชีต่างกันตรงนี้ครับคือนักบัญชีเนี่ยจะไล่ ไทม์ไลน์ไล่ sequence ให้มันชัดว่ามันใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่ นี่คือเหตุผลนะครับแล้วก็จับกันมาตลอดเวลาที่ตรวจสอบก็เป็นเรื่องนี้ นักกฎหมายที่ปรึกษาส่วนใหญ่จะทำนะครับเขาเรียกว่าเอารูปแบบเนี่ยรูปแบบใบลาออกอะไรกับเนื้อหาเนี่ยมันเอารูปแบบนำหน้า แต่เวลาเราตรวจสอบเราเอาเนื้อหานำหน้าแล้วไปหารูปแบบ นะฝรั่งก็ใช้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นจุดที่มีข้อสังเกตมากๆโดยจะถ้าลาออกบริษัทเดียวไม่มีปัญหา14บริษัทที่กรุงเทพไม่น่าจะมีปัญหาเลย เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะไปยื่น แต่พอข้ามจังหวัดข้ามภาคด้วยเนี่ย มันก็เลยเกิดข้อสังเกตว่าท่านเดินทางยังไง ท่านอยู่จังหวัดผมบุรีรัมย์ท่านบอกว่าเดินทางกรุงเทพ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งคนก็บอกให้มันวิ่งมายังไงรถมายังไง ใช่ไหมตรวจสัญญาณโทรศัพท์แบบไหนศาลที่บอกว่า มันฟังไม่ได้การแก้ข้อกล่าวหาอย่างเงี้ยศาลไม่รับฟัง
อยากให้อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงหากมีการพิจารณาแล้วเพราะว่ามันเป็นลักษณะการทำเอกสารย้อนหลังเนี่ยค่ะอัตราโทษที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของคุณธนาธรเลยไหมคะ ที่จะต้องถูกถอดถอนตัดสิทธิทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คนละลักษณะของคุณธนาธรเนี่ยเป็นการ พ้นจากตำแหน่งสสนะครับของคุณแพทองธารเนี่ยเป็นการร้องขอให้พ้นจาก ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะฮะ คือคำร้องแรกเนี่ยมาตรา 170 ในส่วนที่เป็นนะฮะ กระทำการอันต้องห้ามตามมาตรา 187 คือไปเป็นกรรมการกรรมการก็คือลูกจ้าง มันอยู่ที่ว่าความเป็นลูกจ้างณวันที่โปรดเกล้าเนี่ย ยังมีอยู่หรือไม่วันเดียวก็ยุ่งแล้วนะครับเพราะกรรมการคือลูกจ้าง ตรงนี้ ที่ต้องตรวจไทม์ไลน์นะครับ แล้วส่วนของ คุณธนาธรเรื่องคุณสมบัติสส เหมือนกับคุณธิดาเรื่องถือหุ้นสื่อเป็นเรื่องคุณสมบัติสส นะอันนี้คุณสมบัติรัฐมนตรี นะครับส่วนอีกกรณีหนึ่ง ก็เป็นคุณสมบัติรัฐมนตรี นะว่าซื่อสัตย์สุจริตหรือฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่ที่ปล่อยให้มีการครอบครอง ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอันนั้นก็จะเหมือนเคสของท่านเศรษฐา ถูกไหมฮะ170กับ1660วงเล็บ4วงเล็บ5ลักษณะเดียวกันนะครับเพราะกฎหมายมันใกล้เคียงกัน ต้องเขียนย่อยให้ผู้สื่อข่าวดูง่ายๆนะครับ
ถามตรงๆอีกประเด็นหนึ่งของคุณเรืองไกรการออกมาร้องเนี่ยมีหวังผลมีนัยยะทางการเมืองไหมคะ
ไม่มีนะครับมีเหตุผมก็ร้อง อย่างวันนี้ผมยังไม่ร้องเรื่องยุบพรรคเพราะผมยังไม่เห็นคำวินิจฉัย เหมือนที่บอกว่านิรนามนิรนามผมก็ถามเรืองไกรหรือเปล่าผมบอกไม่ใช่ผมไม่เคยปิดชื่อ ผมร้องอะไรผมก็ไม่กลัวผู้ถูกร้องว่า จะเห็นคำร้องหรือไม่เห็นผมเปิดให้หมดอ่ะ สื่อ เปิดให้ดูเลยสื่อจะเอาไปใช้ไม่ใช้ไม่เป็นไรอ่านละเอียดไม่ละเอียดก็ไม่เป็นไรแต่ผมรู้ว่าผมทำกับมือเขียนกับมือมีข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย back up อยู่กับมืออยู่กับคอมพิวเตอร์ผมถึงรู้ว่าคนวิพากษ์วิจารณ์ผมเนี่ยมั่วหรือไม่มั่วคลาดเคลื่อนหรือเปล่าโมเมหรือไม่ ผมรู้หมดนะครับแต่ผมไม่รู้จะไปโต้แย้งเขายังไงไง นะบอกเขาไปเขาก็อาจจะฉลาดกว่าเดิมอ่ะผมก็ไม่รู้จะทำไงผมก็ไม่บอกเขาหรอก นะครับแต่เขายอม ผ่านสื่อสังคมออนไลน์โพสต์มา แล้วก็แล้วแต่เขา เขาคิดว่าเขาเป็นผู้รู้แล้วนี่เราก็ปล่อยเขาไป
อย่างล่าสุดเมื่อวันก่อนคุณแพทองธารจากที่ผู้ข่าวได้ถามเขาก็บอกว่าที่คุณเราเรืองไกรมาร้องเขาก็ตอบสั้นๆว่าไม่มีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้มีความ เหมือนกับว่ากังวลแสดงว่าเขาอาจจะทำถูกต้องไหมในเรื่องของเอกสารเรื่องของการครอบงำอะไรต่างๆ
ก็ขอให้เป็นเช่นนั้น ก็เป็นเรื่องดีฮะท่านถูกตรวจสอบแล้วก็พิสูจน์ได้ผมก็อยากให้เป็นเช่นนั้น แต่ผมตรวจเรื่องภาษีผมตรวจเรื่องลูกจ้างของท่านสมัคร
ครับผม อ่าใช่ใช่
นะผมตรวจนายกสภาทนายความนับวันผิดไป 10 วันแล้วมา
อ่าได้
รบกวน
สมัครสว
ได้ได้ได้
ร่วงหมดแล้ว
เขาไม่ได้มาพอดีผมไลฟ์สด
อือฮึ
นะครับยังมีอีกหลายกรณี
เดี๋ยวผมแนบไลน์ไว้นะ
โอเคโอเค
นะฮะที่เป็นสาระสำคัญส่วน
เดี๋ยวเสร็จก่อนก็ได้ครับ
เรื่องหุ้นเรื่อง
คราวนี้
เดี๋ยว
อะไรเนี่ยผมตรวจมา
ผมแนบไลน์
ผมจะ
ตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 50แล้ว
คิดว่ามันจะยาวเดี๋ยวผมต้องตัดอีกนึงเพราะว่าผมให้เขา 16 นาที
สมัยนั้นก็ร่วงไป 6 คน ครับของ ปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นประเด็น
อ๋ออันนี้ลากยาวเลยเหรอ
ผมจะลากยาว16
นะครับ
นาทีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะเอาไป
แล้วมันส่งทางไลน์ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องตัด
ได้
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 คือครอบงำเนี่ยมันอยู่ในมาตรา
เดี๋ยวผมแนบไลน์ไว้
28 ของกฎหมาย
ได้ได้
เสร็จก่อนก็ได้ครับ
พรรคการเมือง
ครับผมงั้นเดี๋ยวคลิปสองจะตัดไว้สัก4 นาที 5นาที
ครอบครองไม่มี นะครับไปอยู่ในกฎหมายอื่นผมจึงต้องยกฎีกากับพจนานุกรมขึ้นมาให้กกต.เอาไปดูคำว่าครอบครองเนี่ยมันหนักกว่าหรือไม่ แล้วครอบครองเนี่ยเราจะไปร้องมาตรา 28 ไม่ได้เพราะไม่มีบัญญัติคำนี้ เมื่อไม่มีคำบัญญัติอยู่ในกฎหมายเราจะไปขยายความกฎหมายเองไม่ได้ นะครับแต่เราก็ต้องไปปรับกับมาตรฐานทางจริยธรรมซึ่งท่านอ่านทั้งฉบับนะครับเขากำหนดไว้ 22 ข้อเป็นข้อห้ามเดี๋ยวรัฐมนตรีใหม่เนี่ยได้ตรวจกันแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ ตรวจแน่นะครับพอประกาศรายชื่อมีบัญชีมีอะไรท่านยื่นเป็นผู้แทนท่านยื่นไปแล้วผมเก็บหมดแล้วถ้ามาเป็นใหม่เพราะเลย 90 วันแล้วเดี๋ยวก็ตรวจใหม่ นะครับมีเหตุมีอะไรเราก็ร้องไป นะครับคำว่าซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยกว้างมาก บัญชีที่ท่านเขียนนะครับอะไรก็ตามใน นะทรัพย์สิน9รายการหนี้สิน4รายการเอกสารประกอบของท่านเนี่ย มันมีข้อที่ควรตรวจว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเยอะมาก ผมเรียนเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมรอว่าพอศาลท่านตีความ กว้างขึ้นกว่าศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญท่านตีความให้มากขึ้น แล้วมีผลเป็นเด็ดขาดเพราะตีความบทบัญญัติของกฎหมายและมาตรฐานการยุติธรรมมันก็ชอบที่จะนำมาใช้อ้างอิง นะครับรอนิดเดียวใจเย็นๆนะครับท่านนายกไม่ต้องห่วงว่าร้องท่านคนเดียวนะร้องหมดแล้ว ใครร้องทุกฝ่ายหมดแล้ว
มาเรื่องรัฐมนตรีบ้างอย่างเมื่อวานนี้น่าจะรู้สึกชัดเจนแล้วสำหรับร้อยเอกธรรมนัสกับก๊วนรัฐมนตรีกับก๊วนสสที่มีการย้ายฝั่งไปนั่งกับพรรคเพื่อไทยค่ะในส่วนตัวของคุณเรืองไกรที่เป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ การย้ายที่นั่งเนี่ยก็คงไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมาชิกพรรคก้าวไกลที่ไม่ได้เซ็นชื่อ มาตรา112นะครับ 8-9 ท่านก็ไม่ได้ นั่งอยู่ในเก้าอี้ของพรรคก้าวไกลนะตรงใต้เนี่ยน่าจะไปนั่งอยู่ภูมิใจไทย เพราะนั้นในที่ห้องประชุมสุริยันเนี่ย นั่งตรงไหนก็ได้ขอให้คุณเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมก็เปิดไว้ก่อนผมเป็นสสผมก็เดินไปเดินมานั่งไปนั่งมา เพราะฉะนั้นผมไม่ติดใจฮะเรื่องอันนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆ
แล้วในส่วนคุณเรืองไกรจะมีการยื่นเรื่องร้องไหมคะจากกรณีที่มันมีกระแสข่าวว่า จะมีการส่งรัฐมนตรีที่อยู่ในสัดส่วนโควต้าของร้อยเอกธรรมนัสแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ในสังกัดของที่เป็นพรรคการเมืองอย่างเช่นอาจารย์นฤมลเช่น ในกรณีนี้มันพอจะมีช่องทางกฎหมายไหมคะ
อันนั้นเข้าใจว่าทาง รองหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐคือ คุณไพบูลย์เขาคงแถลงไปแล้ว ผมคงไม่ไป ก้าวล่วงตรงนั้นแต่ถ้าผมเห็นเองเข้าใจเองซึ่งมันก็พอมีอยู่ผมจะแยกร้องฐานะ ครับ เพราะคำแถลงนั้นมันยังบางอย่างผมไม่เคลียร์ คำนั้นผมยังไม่เคลียร์นะครับ นี่ครับ นะครับ โอเคครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมยื่นหนังสือขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาเองรบกวน ครับ เดี๋ยวมันสองเรื่อง อันนี้มันจะเยอะหน่อยเพราะว่าผมส่ง ให้คำที่คัดจากกรมพัฒน์เลย นะครับแต่ผมเซ็นกำกับให้ทุกใบก็ชุดนี้จะร้อย กว่าแผ่นนะครับก็จะหนีบไว้แล้วก็ตัวสำเนา จะเป็น ตัวนี้นะฮะ มันวันที่เดียวกัน
ได้พิจารณาตรวจสอบค่ะ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาย้อนฟังกันนิดนึงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างสำหรับคุณเรืองไกรที่วันนี้ค่ะมีการหอบเอกสารกว่า100หน้านะคะมายื่นเรื่องให้กับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งในประเด็นแรกค่ะก็คือเรื่องของการลาออกจากกรรมการ
โอ้ เดี๋ยวส่งมาตามหลังนะกันเพราะว่าอยู่ใน ไม่มี สองใบเนี่ย
20 บริษัทเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามมาตรา 170 วงเล็บ 5 ประกอบมาตรา 187 หรือไม่ค่ะ และก็2นะคุณผู้ชมเรื่องการปล่อยให้คุณทักษิณชินวัตรครอบครองขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามมาตรา 170 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 หรือไม่ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะคุณผู้ชมตามที่ได้มีการกล่าวไปในเบื้องต้นเอกสารฉบับจริงค่ะ ซึ่งมีการรวบรวมข้อมูลมาประมาณ 20 บริษัทบริษัทละ
เดี๋ยวใส่ไว้
5 แผ่นรวม 100 หน้าค่ะ ที่ขอมาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเพื่อที่จะมาประกอบการยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะ
ขอบคุณครับ
พร้อมกันนี้ค่ะยังมีการตั้งข้อชี้แจงเพราะว่าในลักษณะที่เกิดขึ้นในประเด็นแรกนะคุณผู้ชมก็คือการเป็นกรรมการ
นี่อันนี้แผ่นรีไซเคิลมีเฉพาะข้างหน้าครับ
20 บริษัทเนี่ยซึ่งเขามีการมองว่าเป็นการดำเนินการไปยื่นลาออกตนเองหรือไม่ หากเป็นในพื้นที่กรุงเทพที่มีอยู่ประมาณ 14 บริษัทเนี่ยไม่แปลกค่ะน่าจะสามารถทำได้ แต่ในประเด็นนี้การถือครองการถือบริษัทเนี่ย การเป็นกรรมการเนี่ยมันมีอยู่ในหลายจังหวัดแล้วก็ข้ามภาคด้วยทำให้อาจจะดำเนินการไม่ทันหรือไม่อย่างไรค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคุณผู้ชมมองว่าอาจจะมีการทำเอกสารย้อนหลัง อาจจะมีการทำเอกสารย้อนหลังใช่หรือไม่ซึ่งก็มีการเทียบเคียงกรณีของบริษัทบียองมีเดียของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะในเรื่องของประเด็นการถือหุ้นสื่อซึ่งมีการโอนจริงคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นการโอนย้อนหลัง
อันนี้เรื่อง ครอบครอง อันนั้นเรื่องกรรมการ เรื่อง หุ้นร้องกกต. ไม่ได้หรือไปปปช.
ซึ่งเขามองว่ามันเป็นเรื่องของการทำย้อนหลังซึ่งตรงนี้ก็จะมีความผิดเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าจะต้องมีการอ้างอิงถึง
แต่ถ้าถึงเกิน 5% จะมากกต. คือ 187
พระบรมราชโองการที่มีการโปรดเกล้าลงมาแม้จะเป็นวันในวันที่
ครับขอบคุณฮะ
18 สิงหาคมนะคุณผู้ชม แต่ว่ามีการลงวันที่ไว้วันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ดังนั้นนะคุณผู้ชมในส่วนของการดำเนินการในการลาออกจาก
ครับผม
กรรมการบริษัทเนี่ยอาจจะมีอะไรผิดแผกมีอะไรที่อาจจะไม่เป็นไปตามกฎหมายไว้หรือไม่ เพราะในส่วนของกฎหมายที่กำหนดนะคุณผู้ชมพบว่ามีการแก้ไขกฎหมายตั้งแต่ปี 49 ค่ะ ซึ่งแก้ไขโดยใครนะคุณผู้ชมก็คือแก้ไขโดยคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนั่นเองค่ะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวประเด็นนี้หลังจากที่ได้มีการยื่นร้องให้กับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วนะคะ จะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ดู
ครับผม
ว่าการลาออกเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็มีการไปจดแจ้งมีการไปดำเนินการตามกระบวนการตาม